ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับยี่สิบอุ้ยสามสิบแล้วนะฮะ สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องการจะมาย้ำประเด็นสั้นๆว่า วันนี้นะครับตามข่าวที่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้รับนะ โปรดเกล้าให้เป็น องคมนตรีนะ จริงๆก็นะ ถ้าในฐานะคนที่มองความเป็นจริงว่าระบอบนี้มันใช้คน และประยุทธ์นี่ก็เป็นหนังหน้าไฟมาเยอะนะ ด้านความผิดก็คือชั่วร้ายสุดๆก็พูดไปแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่งว่ามนุษย์มันก็ต้องเอาทางลงหาทางลงเอาตัวรอด นะครับประยุทธ์ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดนะ ทีนี้ <coughs> เมื่อมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราที่ติดตามการเมือง นะ พวกเราที่เป็นคนไทยทั้งหลายพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะ ประเทศไทยเป็นของทุกคนทรัพยากรใต้ดินบนน้ำนะเงินภาษีอากรที่ร่วมกันเสียนะมันเกิดจากการใช้ ดินน้ำไฟลมนะบนผืนแผ่นดินไทยทรัพยากรธรรมชาติบนแผ่นดินไทยจะเป็นเจ้าสัวที่ร่ำรวยมหาศาลหรือว่าชาวบ้าน ที่เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็น ชนชั้นแรงงาน ประเทศไทยมันเป็นของทุกคนเพียงแต่ว่าส่วนแบ่งผลประโยชน์เนี่ยมันเป็นไปตาม กฎเกณฑ์ว่าใครนะสามารถจะเข้าถึงหรือว่าใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆ เพราะฉะนั้นนะ นะ เราถึงต้องมีรัฐบาลมาช่วยจัดการเรื่องต่างๆเพื่อให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันเนี่ย ใช้ชีวิตนะ ในสภาพที่อย่างน้อยที่สุดก็ได้รับการคุ้มครองหรือว่าได้เอื้อประโยชน์กันตามสมควร ในฐานะเจ้าของประเทศร่วมกันนะเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับ สิทธินะในหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องให้มันเกิดสมดุลถ้าเป็นสมบัติของชาติก็ควรจะสะท้อน มาถึง นะปากท้องของพี่น้องประชาชนความอยู่ดีกินดีสวัสดิการต่างๆ ทีนี้เนี่ย <coughs> ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากการที่เป็นคณาธิปไตยผมได้พูดไปหลายครั้ง แล้วตัวสำคัญที่สุดที่ได้พูดถึงคือเรื่องสถาบันกษัตริย์นะ ผมตั้งแต่จัดรายการครั้งแรกก็บอกไม่ได้จงรักภักดี แต่ก็ไม่ได้คิดจะไปล้มไปล้างจะคิดชั่วคิดร้ายอะไร แต่ปัญหาของบ้านของเมืองต้องพูดกันที่ต้นเหตุนะ พูดตามความเป็นจริง เราพูดกันเรื่องสถาบันกษัตริย์มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบอบการเมืองการปกครอง เมื่อดูที่ด้านการเมืองการปกครองสะท้อนกลับไปที่ผลประโยชน์เพราะการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์ ที่ผมย่อยให้สั้นที่สุดง่ายที่สุด แล้วคนที่เข้าไปถืออำนาจก็จัดการผลประโยชน์ คนที่ต้องการรักษาผลประโยชน์หรือจัดการผลประโยชน์ให้ได้มากขึ้นก็ต้องไปครอบงำอำนาจทางการเมือง ผมพูดในเรื่องของสถาบันกษัตริย์ว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ชี้ให้เห็นว่าการรัฐประหารที่ผ่านมาบ้าง นะหรือว่าการที่มีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เต็มไปหมดนะ ก็ต้องไปลงทุนแล้วความมั่งคั่งมันมีอยู่เนี่ย มนุษย์เรามันไม่พอหรอกนะยิ่งได้เยอะก็ยิ่งไม่ต้องการจะเสียแล้วอยากได้เพิ่มนะ รัชกาลที่เก้าเขาทำอย่างไรเนี่ย พอมารัชกาลที่สิบ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ถูกขยำมารวมทั้งหมดเลยนะ ของแผ่นดินทั้งหมดเนี่ย เอามาเป็นของฝ่ายพระมหากษัตริย์กษัตริย์มีอำนาจเซ็นคนเดียว ซึ่งอันตรายมากเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกษัตริย์ที่ครอบงำทรัพย์สินมหาศาลรวยกว่ากษัตริย์ภูมิพล นะทั้งนี้จริงสมบัติหลายอย่างมันควรจะตกเป็นของแผ่นดินนะ แล้วใครก็ไม่กล้าหือเอาทหารไปเป็นของตัวเอง นะ แล้วกลไกราชการก็ไปรับใช้งบประมาณของแผ่นดินนะ งบกลางทั้งหลายถึงเวลาประชุมมาอยากได้อะไรก็เอาเครื่องปรนเปรอรับใช้ เงินงบประมาณที่ไปอวยไปอะไรทั้งหมด สี่หมื่น ล้านเป็นอย่างน้อยนะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้พอมีคนมาพูดก็จับเขาเข้าคุก อานนท์นำพาเขาพูดด้วยภาษาที่เป็นปกติ ไม่ได้ตั้งใจจะละเมิดนะ หรือดูหมิ่นดูแคลนอะไร เขาเสนอข้อเรียกร้อง กลายเป็นว่าจะไม่ยอมปรับตัวเลยสิบข้อนี้ปัดตกว่าเป็นการจะล้มล้าง ทั้งที่จริงๆมันมี หลายข้อที่ สมควรจะพิจารณาแล้วมันจะทำให้สถาบันกษัตริย์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากขึ้น ก็ไม่ยอม อานนท์จะติดคุกไปไม่รู้กี่ปีนะตายคาคุกถ้าประชาชนไม่ชนะ เนี่ย เด็กๆที่เขามาพูดกันเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ยอมปรับตัว นอกจากไม่ยอมปรับตัวแล้วสถาบันกษัตริย์วันนี้ เราเห็นชัดว่า พอเห็นสถานการณ์มันบีบมามากเขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งเราก็ดูออก ทีนี้ประชาชนหลายส่วนที่คิดว่ากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองท่านทำอะไรไม่ได้นะเงี้ยวันนี้เนี่ย นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องย้ำเลยนะว่าการที่มีการพระราชทานโปรดเกล้าให้ประยุทธ์เนี่ยนะ เป็นองคมนตรีเนี่ย นะ มันสะท้อนความจริงว่า มีพระบรมราชโองการเรียบร้อยนะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยเป็นทางการนะ สิ่งที่เราจะต้องย้ำกันตรงนี้ก็คือว่าการโปรดเกล้าแต่งตั้งนะ นะ มันเป็นการสะท้อนความจริงว่าเป็นการต่างตอบแทน ถ้าเราเป็นประยุทธ์เราก็ต้องหาทางลงอย่างเงี้ยมีทางเดียวเพราะรับใช้มาตั้งนาน ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าคร่อมมารัชกาลที่สิบอยากได้อะไรปรนเปรอให้ นะ ผมเสนอทฤษฎีจจจจจว่าเขากำลังเป็นกลุ่มอำนาจคณาธิปไตยที่ครอบงำประเทศไทยอยู่จอเจ้าสถาบันกษัตริย์ จอเจ้าสัวอันนี้ก็เราก็รู้อยู่เขามีผลประโยชน์เยอะก็ต้องอิงอำนาจ อิงกษัตริย์ด้วยแต่สำคัญก็คือต้องมี กองทัพฝ่ายคุมกำลังอำนาจที่สามารถจะจัดการอำนาจทางการเมืองการปกครองได้ยึดอำนาจเมื่อเวลาจำเป็น แล้วก็บัญชาการเครือข่ายต่างๆในนามของกษัตริย์ ทหารถึงต้องไปอยู่ใต้ใต้สังกัดของนะ เรียกว่าผบ.ทบ.นะเจ้าเขาต้องเป็นคนคัดด้วยกับมือแล้วทุกอย่างก็จะไปในเรื่องของการปกป้องสถาบันทั้งหมดเพราะจอจอจอเนี่ย จอเจ้าจอเจ้าสัวแล้วก็จอ นะ โจรเนี่ยซึ่งโจรเนี่ยทหารที่มายึดอำนาจประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โจรนี้เขาโจรในเครื่องแบบแล้วยังเอาโจรฝ่ายพลเรือนและฝ่ายฝ่ายการเมืองเข้ามาด้วย เนติบริกรอดีตนะ ข้าราชการพลเรือนทั้งหลายผู้ที่มียศมีศักดิ์ใน ในระบบราชการมาก่อน นะรวมถึงทหารและพรรคการเมืองนักการเมือง บทบาทของนะอนุทินหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไปตามนี้ ทีนี้กรณีการแต่งตั้งนะคุณ ประยุทธ์เป็นองคมนตรีเนี่ยมันสะท้อนภาพอย่างนี้ว่าประยุทธ์รับใช้จอโจรเนี่ยเป็นหัวหน้าแล้วมีพรรคการเมืองมาช่วย ประยุทธ์นะ รู้ดีกันกับเจ้าสัว นโยบายต่างๆเจ้าสัวได้ประโยชน์แปลว่าเจ้าสัวต้องหนุนประยุทธ์ ส่วนจอเจ้านั้นนะทหารเป็นของเขาอยู่แล้วเครือข่ายองคมนตรีคอยเชื่อมคอยประสานทุกฝ่ายเมื่อเป็นพระราชประสงค์ทุกฝ่ายก็น้อมตอบสนองเพราะผลประโยชน์เนี่ยมันอยู่ในตัวทหารขึ้นมาแล้วก็ได้ประโยชน์ต้องอาศัยบารมีกษัตริย์คุ้มหัวกษัตริย์เองก็อาศัยทหารมาปกป้องตัวเองส่วนเจ้าสัวผลประโยชน์ทั้งหลายต้องเอาทั้งเจ้าทั้งทหาร แล้วจะได้เข้าไปสู่นโยบายที่ให้ตัวเองได้ใช่ไหม ตัวที่มันเพิ่งมาชัดก็คือจอจีนอันนี้เขาเป็นข้างนอกแม้จะไม่อะไรมากมายนักแต่ว่าต้องจับตาแล้วมันก็ไม่เห็นชัดนะยุคที่สามจอเนี่ยมันครองครอบงำประเทศเนี่ย จอจีนเข้ามาขยายอิทธิพลในแผ่นดินไทยวันนี้น่ากลัวมาก ส่วนจอสุดท้ายจอจันทร์สองล่าทักษิณชินวัตรเขาเลี้ยงต้อยรัชกาลที่สิบมาตั้งแต่เป็นองค์รัชทายาท นะ แล้วจริงๆเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายกเขาบอกตู่เนี่ยมันไว้ใจได้ นะ ยิ่งลักษณ์ก็บอก พี่ตู่ ส่วนประวิตรนั่นสายจันทร์สองล่านะ เขาก็เรียกว่าไว้ใจกันได้นะนิสัยดี แต่ว่าโดยสภาพบังคับที่ต้องรับใช้สถาบันกษัตริย์ที่ต้องการกำจัดชินวัตร ก็ทำกันในแบบอย่างที่เราเห็นแล้วก็ยืดเยื้อเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแต่ท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เกิดก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยเหมือนที่ผมพูดไว้นะ พอก้าวไกลมาปุ๊บเนี่ยนะ สิ่งที่เราเห็นก็คือนะ ประยุทธ์ได้เป็นองคมนตรีนะเพื่อไทยเปลี่ยนไปประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเลย การที่ประยุทธ์รับใช้เขามาอย่างนี้แล้วประยุทธ์ก็รู้ว่านะ ตั้งแต่คนเสื้อแดงมานะประยุทธ์ไม่ได้รับใช้เฉพาะตอนรัฐประหารมันก่อนหน้าปราบล้อมคนเสื้อแดงประวิตรอนุพงศ์ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันมีกรรมร่วมกันมันก็ต้องสืบทอดอำนาจแล้วก็รับใช้เจ้านะดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเพราะการทำรัฐประหารปีห้าเจ็ดหลังจากที่ฆ่าฟันคนเสื้อแดงปีห้าสามแล้วเนี่ย ประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในสภาพที่ต้องเกาะอำนาจ เนื่องจากฆ่าคนเสื้อแดงก็ต้องเกาะยิ่งลักษณ์ เกาะยิ่งลักษณ์เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ทำร้ายตัวเอง พอคำสั่งจากข้างบนบอกว่ารัฐประหาร มันก็ต้องเต็มใจแล้วเพราะมันมันคลายอำนาจไม่ได้ เพราะถ้าไม่รัฐประหารปีห้าเจ็ด นะ ยิ่งลักษณ์อยู่ต่อบารมีเก่งกล้าขึ้นมาแล้วก็นะการเมืองพัฒนาไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่แรงบีบจากฝั่งคนเสื้อแดงที่ตายไปเนี่ยจะบีบเพื่อไทย แล้วมันก็ต้องคดีมันก็ต้องเดินหน้า เขาแทรกเข้าไปมีอิทธิพลในนั้นแบบไม่ยอม พอล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ปุ๊บเปลี่ยนราชการเนี่ยเขาก็ถืออำนาจยึดครองอยู่ต่อ ลงไม่ได้ถ้าจะลงก็ต้องแน่ใจว่าเสือมันตายแล้วจัดการฆ่าเสือก่อน เขาไม่ได้ฆ่าเสือ เสือถ้าจะว่าไปก็มันก็ไม่ได้เป็นเสือจริงประชาชนคนเสื้อแดงที่ตายไปก็ญาติพี่น้องก็ไม่มีราคาอะไรเด็กที่ขึ้นมาปีหกสอง หกสามก็ราคาอย่างที่เราเห็นเขาเอาอยู่ เมื่อประยุทธ์กำราบคนเหล่านี้ได้แล้ววันนี้ จังหวะที่ก้าวไกลกำลังมาแรงเนี่ย เขาจะเรื่องกำราบเด็กเรื่องกฎหมายเนี่ยเขาเอาอยู่อานงอานนท์เพนกวินไม่มีปัญหา แต่ปัญหาใหญ่คือก้าวไกล แล้วการที่คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยได้แล้วในสภาพที่เราเห็นนะอภิสิทธิ์อะไรยังไงเนี่ย แล้วประยุทธ์ยกมือให้ คุณเศรษฐา ในนามของสวทั้งหลายในสายประยุทธ์ประวิตร ประยุทธ์ประวิตรวันนี้ไม่ต้องเดือดร้อน เสนอไปเนี่ยนาฬิกาประวิตรบอกว่ามีเรือนเดียวหมื่นห้า ประยุทธ์ก็บอกเงินแค่ร้อยกว่าล้าน จริงๆเนี่ยแค่ร้อยกว่าล้านพวกทั้งหลายเนี่ย ไปดูในเรื่องความร่ำรวยปกติมันก็เกินอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ร้อยล้านนะมันเป็นหมื่นล้านนะเป็นแสนล้านนะ ทั้งสองคนรวมกันเนี่ยขี้หมูขี้หมามันอาจจะเกินแสนล้านก็ได้ใครจะไปรู้ ไปดูที่สิงคโปร์ไปดูที่หมู่เกาะไปดูที่ยุโรปอเมริกา มันซ่อนอยู่ในหลายรูปแบบรูปแบบการลงทุนดีไม่ดีเข้าไปในยุโรปซื้อทีมฟุตบอลมันมีอยู่ นะ ไปมีส่วนร่วมอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้ไม่ได้มีเงินแปดสิบล้านร้อยล้านหรือพี่น้องเชื่อว่าเขามีแค่นั้นจริงๆ สายสวทั้งสองสายเนี่ยนะแม้จะไม่ทั้งหมดแต่ก็ยกมือให้เศรษฐาขึ้น แม้ว่าจะมีการต่อรองอะไรกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่บงการชี้จริงๆเนี่ย คือรัชกาลที่สิบใช่ไหมล่ะ เพราะรัชกาลที่สิบเนี่ย ดีลที่ถ้าจะบอกตกลงกับทักษิณเนี่ยเสแดงไปเนี่ยพี่น้องว่ามันเกินความคาดหมายไหมทักษิณเขาเลี้ยงต้อยวชิราลงกรณ์ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรนะ นะตั้งแต่สมัยเป็นมกุฎราชกุมารนะ นะ เนี่ยเพราะนั้นแล้วก็ช่วงสำคัญเนี่ยก็ยังนะติดต่ออะไรกันอยู่จนกระทั่งตัวเองโดนรัฐประหารเนี่ยพยายามจะติดต่อก็ยังไม่ได้แต่วันเวลาที่ผ่านมาตระกูลชินวัตรเขารักษาความเสมอต้นเสมอปลายว่าไม่คิดห้ำหั่น ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ซึ่งก็ไม่ใช่เขาโง่ไม่ใช่เขาเลวร้ายมันเป็นสภาพจำยอมที่ไม่มีทางอื่นถ้าอยากจะกลับอยากจะรื้อฟื้นอะไรเนี่ยต้องเอากับกษัตริย์พอเอากับกษัตริย์ปุ๊บส่วนที่ลิ้มมันก็ แบะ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 เขายอมรับแล้วก็ไม่เป็นไร หมอวรงค์นะและคณะ เขาจะนะ ลดโทษอะไรให้อภัยโทษอะไรให้ ไปแซะ เป็นไงเขาเล่นหนึ่งสองมาให้เลย คนที่อ่านเกมไม่ออกก็จะไม่รู้ว่าก็เขาจับมือกันแล้วเขารู้กันแล้ว แล้วคนเหล่านี้เขาสัมผัสมือรู้ใจกันมาอนุทินกับเพื่อไทยเนี่ยเขารู้ทางกันทักษิณกับอนุทินคุยกันมาตั้งแต่เท่าไหร่ ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ เศรษฐาที่ได้ขึ้นมาเป็นด้วยการยกมือของฝ่ายต่างๆแล้วเพื่อไทยเสนอขึ้นเนี่ยถามว่ามันเป็นช้อยเลือกของใครอะ ชินวัตรยอมไหม ก็สัมพันธ์กับคุณยิ่งลักษณ์ไว้ใจได้ ฝีมือก็โอเค คุยกันรู้เรื่อง คุณหญิง อุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาเนี่ยสนิทกันไหม ก็ดูท่วงท่า เศรษฐามาเป็นนายกเนี่ยเป็นตัวเลือกของเจ้าสัวไหม ขึ้นตำแหน่งปุ๊บไปหาเจ้าสัวทั้งหมด เศรษฐาจึงเป็นตัวละครที่เล่นแล้วสมานประโยชน์ให้กับกองทัพ สังเกตไหม รัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ย ก็บอกเลยว่าไม่ใช่เป็นการไปปฏิรูปแต่เป็นร่วมกันพัฒนา ทุกอย่างที่มันออกมาตัวละครที่เล่นเป็นคนที่ไว้ใจได้สูงสุดของพรรค เพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็คืออะไรก็คือเจ้าจันทร์สองล่าใช่ไหม หรือใครจะเถียง เพราะฉะนั้นการที่คุณเศรษฐาเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้คดีความของสามปอ จะไม่มีทางเดินหน้า แล้ว การเสนอขึ้นเป็นองคมนตรีในเมื่อคุมเกมตรงนี้ได้ ประยุทธ์ก็บอกว่างั้นผมไม่มีความจำเป็นแล้วเพราะฝ่ายนี้มันตกลงเขาทำตามทุกอย่าง แล้วคุณเศรษฐานี่ก็คือไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับเขาแล้วเป็นตัวละครเรียกว่าเป็นข้ารับใช้ ของระบอบนี้ เมื่อเขาสบายใจได้ก็ประยุทธ์ก็ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมเป็นองคมนตรีเนี่ยจะออกงานออกการจะสั่งเศรษฐานะก็ต่อไปก็คือเป็นตัวแทนของ กษัตริย์ ลงมาสั่งงานเศรษฐาเพราะที่ผ่านมาขนาดแค่ยังไม่ได้เป็นองคมนตรีเป็นกบฏเนี่ย ก็ยังสามารถสั่งงานสั่งการเนติบริกรได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดทั้งขบวน เขาก็พิจารณาดูแล้วเออมึงทำงานได้ต่อไปกูให้ยศให้ศักดิ์มึงมึงจะได้ทำงานต่อเนื่อง จอเจ้า จอเจ้าสัวจอโจรจอจีนจอจันสองล่าเขาคลุมครอบ ประเทศไทยอยู่เขาคุมอำนาจกลไกต่างๆ ตาสว่างกันหรือยัง เราไม่ได้มีอคติต่อสถาบันใดสถาบันหนึ่งแต่มันคือความจริงของสังคมไทยว่ามนุษย์เนี่ยในเชิงการเมืองการปกครองเขาต้องคุมอำนาจได้เพื่อจะได้คุมผลประโยชน์และเอาผลประโยชน์มาแบ่งปันกัน นะให้มันลงตัว เมื่อมีอะไรที่จะมาเจาะโครงสร้างอำนาจเขาก็ต้องระดมทุกสรรพกำลังเพื่อมาต้านแล้ววันนี้เขาทำอย่างเต็มที่แล้วเขาไม่ไม่ต้องเกรงใจใคร ทำให้รู้เลยว่าประยุทธ์ คือคนที่รับใช้ บัลลังก์ถึงปล้นอำนาจคนไทยเนี่ย แล้วทำอย่างที่เขาทำนะ นะผลตอบแทนก็คือได้เป็นองคมนตรี ส่วนนะคนที่ให้คำแนะนำอย่างอานนท์นะบอกว่าปรับเถอะปรับเถอะพระเจ้าข้า ก็ไปติดคุกไป นะ ชัดไหมตาสว่างไหม ว่าการรัฐประหารคือการบงการของตระกูลมหิดล ประยุทธ์เป็นกบฏต่อประชาชน แต่เป็นที่ปรึกษา ของ คิง หรือสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมพูดมาเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ยคนก็บอกว่าด็อกเตอร์ในจงเกียรติจงชังสถาบันกษัตริย์อะไรนักหนาหรือเปล่านะอิจฉาเขาหรือเปล่าบางคนก็พูดไปถึงนู่นนะอิจฉาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ก็วันนี้ก็นะคงจะ แสดงให้พี่น้องได้เห็นแล้วว่านะมันคือความจริงนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตรงนี้ จะดีไม่ดีอะไรอย่างไรเนี่ยก็ไปว่ากันเพราะทุกฝ่ายเนี่ยก็จำเป็นต้องหาทางลงผมก็มองตามความเป็นจริงนั่นแหละ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยดีไม่ดีเป็นเรื่องที่พี่น้องตัดสินนะ แต่ระบอบมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ประชาชนก็คือเป็นแค่ใบเป็นเป็นเบี้ยนะ เป็นสิ่งที่เขาจัดวางแล้วเขาให้ทำในบางจังหวะบางช่วง ถ้าเกินเลยเนี่ย นะใครแหลมขึ้นมาเขาก็จัดการซะแล้วก็ให้ทุกอย่าง แล้ววันนี้เรื่องของการสร้างความพิฆาตสาย ซี พี นะจัดนะถวายพระพรนะวันที่ห้าธันวาก็จะดึงอะไรมาอีกละครละครต่างๆงบประมาณเนี่ยก็จะไปเพื่อ นะให้คนไทยยอมรับสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ถ้าคุณต้องการระบอบราชาธิปไตยที่มีกลไกอำนาจที่เขาสั่งกันได้จัดการกันได้ ไอ้เรื่องที่จะไปแตะโครงสร้างเจ้าสัวกลไกราชการการกระจายอำนาจหรือให้สถาบันกษัตริย์ปรับตัวให้กองทัพมาอยู่ใต้อำนาจของประชาชนเนี่ย คิดว่าเขาจะยอมไหม คิดว่าเขาจะยอมไหม นะครับ ร่องรอยของการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ขึ้นเป็นองคมนตรีนี่แปลว่า เฮ้ยเอ็งรับใช้ข้า เอ็งทำงานดีมาตลอดถึงเวลานี้ข้าจะปกป้องเอ็งแล้วให้เอ็งจะเอาบารมีเนี่ยไปทำงานต่อ จัดการทุกอย่างให้อยู่ภายใต้ความสงบเรียบร้อยใต้ร่มพระบารมี จงเจริญประเทศไทย บุญรักษานะครับสวัสดีครับ